ชิม
พี่ทำเองได้ไหมเนี่ย
ทำเอง
จริงเหรอ อันนี้คือเหล้าจีนทำเองเลย
เอาเบียร์มากลั่น
base มันคืออะไรอ่ะพี่เป็นเบียร์เหรอ
เป็นเบียร์ เป็นเบียร์เอาเบียร์มากลั่นกลั่นรอบแรกแล้วก็ใส่เปลือกส้มเข้าไป
จริงเหรอ ชนแก้วครับ
จูนิเปอร์
เปลือกส้มด้วยอ่ะ เฮ้ย มันหวาน ชอบ คือแบบว่าปกติวอดก้ามันจะขมคอมากแต่เนี้ยมันมีความเป็นเปลือกส้มไง
อ่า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  ส้มเช้งก็เลยใช้ไอ้ยส้มซ่าส้มซ่าใช้เปลือกส้มซ่า
ใช่
ใช้ juniper แล้วก็เม็ดผักชี
มันไม่ต้องกินน้ำตามอ่ะ ปกติกินวอดก้ามันจะแบบเออ
ใช่ใช่
ต้องกินน้ำตามเนี้ย หวานตบท้าย
เพราะว่าเราใช้ base malt มาหมักให้มันมีแอลกอฮอล์พอเราเมาเสร็จเราเอาไปกลั่นไง
เฮ้ยแต่มันดีมากจริงๆพี่ผมชอบมากขออีกช็อต
อันนี้ อันนี้จะขายไหมครับ อันนี้ขายหรือเปล่าครับ
ไกลไหม
มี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 ขายอยู่
มีหายได้ไหม
ฝรั่งฝรั่งชอบ
ประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้
ของพี่ด้วย
ฮะ
เท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้แบนละสองร้อย
อ่ะตากล้องไอ้สัตว์แดก
เอา เอาตากล้อง
อ่า
ตากล้อง
ชิบหาย
แล้วก็เป็นไงเพื่อน ดีไหมดีมากใช่ไหม
ลองไหม
บอกแล้วมึงมันดี
ร้อนเลย
ร้อนใช่ไหม
ร้อนยิ่งกว่าเดิม
ลองยังอ่ะ